มนุษย์ในยุคปัจจุบันล้วนแต่มีวิถีชีวิตที่แตกต่างกัน บางคนต้องทำงานหนักเพื่อนำรายได้ไปจุนเจือครอบครัว ในขณะที่บางคนใช้ชีวิตอย่างหรูหรา สะดวกสบาย ถึงแม้บทบาทการใช้ชีวิตจะแตกต่างกัน แต่สิ่งที่เราทุกคนล้วนเหมือนกัน คือร่างกายของเรานั้นเป็นชายคาหลังใหญ่ ให้จุลินทรีย์นับล้านตัวพักพิงอาศัย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม นับว่าเป็นเรื่องจริงที่น่าเหลือเชื่อมากใช่ไหมคะ ที่ภายในลำไส้ใหญ่ของเรานั้น มีจุลินทรีย์นับล้านอาศัยอยู่ ในลำไส้ของมนุษย์นั้น มีจุลินทรีย์อาศัยอยู่กว่า หนึ่งพัน ชนิด มีน้ำหนักราว หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม งานวิจัยในต่างประเทศพบว่าระหว่างเด็กทารกที่คลอดโดยธรรมชาติ และทารกที่คลอดด้วยวิธีการผ่าตัด จะมีปริมาณและชนิดของจุลินทรีย์ในลำไส้ที่แตกต่างกัน ซึ่งองค์ประกอบของชนิดของจุลินทรีย์จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปตามปัจจัยต่างๆ เช่น การพัฒนาการของมนุษย์ ลักษณะพฤติกรรมการบริโภค และสภาวะแวดล้อมที่แตกต่างกันออกไปค่ะ จุลินทรีย์ในลำไส้นั้นประกอบไปด้วยทั้งจุลินทรีย์ชนิดดี และชนิดที่ไม่ดี ซึ่งก่อให้เกิดโรคต่างๆ จุลินทรีย์ชนิดดีจะทำหน้าที่ช่วยย่อยอาหาร จึงเปรียบเสมือนอวัยวะหนึ่งของมนุษย์ นอกจากนี้จุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้บางชนิด ยังจะผลิตเอนไซม์ออกมาย่อยอาหารพวกเส้นใยที่ร่างกายมนุษย์ไม่สามารถย่อยสลายได้ค่ะ แล้วเปลี่ยนเส้นใยเหล่านั้นให้กลายเป็นกรดไขมันสายสั้น ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายและให้พลังงาน รวมถึงช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้มีประสิทธิภาพ ช่วยป้องกันโรคภูมิแพ้ และยังช่วยควบคุมปริมาณจุลินทรีย์ที่ไม่ดีในลำไส้ ไม่ให้ก่อโรคร้ายแก่ร่างกายมนุษย์ของเราด้วยค่ะ แต่เมื่อใดก็ตามที่สมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ถูกรบกวนจากปัจจัยต่างๆ ทั้งภายนอกและภายใน เช่น การรับประทานยาปฏิชีวนะ อายุที่เพิ่มขึ้น รับประทานอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ การเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภค หรือดื่มน้ำไม่สะอาดเป็นต้น ปัจจัยเหล่านั้นจะส่งผลให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายลดลง ซึ่งอาจทำให้จำนวนของจุลินทรีย์ชนิดก่อโรคในร่างกายเพิ่มมากขึ้น และยังอาจทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เช่น โรคลำไส้อักเสบ โรคเบาหวานชนิดที่สอง โรคภูมิแพ้ โรคอ้วน เป็นต้น วิธีที่จะทำให้เรามีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง นอกเหนือจากการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และพักผ่อนให้เพียงพอแล้ว ยังควรรับประทานอาหารที่มีส่วนประกอบของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ที่เรียกว่าโปรไบโอติก เพื่อเพิ่มจำนวนและรักษาสมดุลของจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และส่งผลให้ร่างกายเรามีความแข็งแรงและสมบูรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ